แม่ครับเขาบอกแค่เกี่ยวกับสันหลังยาว กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แช่งใน part ที่ เอ้ย เดี๋ยวลืม กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่นเคยนะและตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Shank ใน part ที่เจ็ดกันแล้ว ไม่ต้องพูดมากอะ เล่นเลย อ้าว ไม่มี เอ่อ ไม่ได้เล่นคอริน่าแล้วเหรอ อ๋ออดอด เคี้ยวเกียวไข่นะ <laughs> ไปฮะ หลอดหลอด เนื้อเรื่องณตอนที่เจ็ด นั่งเรือไปที่ เกาะ
Take these guys to safety.
แอตแลนตา
I'll handle it from here.
พวกคุณจะปลอดภัยที่นี่ แล้วก็อะไรต่อวะ แต่ละคนนี่ ทั้งนมทั้งตูด
Would you like a drink, sir?
ดื่มอะไรไหมคะท่าน
Code thirty-three, we have a bogey on the boardwalk.
เราพบข้าศึกอะไรประมาณนั้น นะฮะ
Hey, waiter!
เฮ้ยเวทรอใครไม่รอแล้ว
This place, this is awesome.
สวัสดีน้องน้องสาวโอ้โห อีดอกเยอะเยอะไปไหนอือหือ กูมีลูกซองกูมีลูกซอง ลูกซองลูกซอง อือ อือเยอะเยอะแยะ โอ้ยไปไหนวะอืออือ เฮ้ยจุ๊บอือ อืออืออือไปไหนโอ้โหกูกูเริ่มมึน อ้าว พอจะตายก็ตายซะงั้น โอเคฮะไปต่อ เป็นโจรวิ่งราวฮะตอนนี้เอ้ยนี่มันปีนราว อือ ระเบิด ไม่เอาเอาไว้นี่ แดกเหล้าเพิ่มพลัง แดกเหล้าเดาแหลก ไปฮะลงข้างล่าง โอ้ยยุบอือหืออือหือเจอกันหน่อยปืนพกกับลูกซอง มันคนละชั้นกันไอ้น้อง ไอ้ไอ้น้องน้องมาเอากระเป๋าพี่ น้องพอดีกระเป๋าของพี่หนักอ่ะช่วยเอาไปที่ห้องให้หน่อย
Send some more guys.
โอ้เอาเอากระเป๋าพังกระเป๋าน้องไม่รับผิดชอบกระเป๋าพี่เลย ไม่ไม่รับผิดชอบเลยยังจะมายังจะมาหือกันอีก รับผิดชอบก็ไม่รับ หลบกระสุนปืน หลบกระสุนปืนนี่หลบอีกทีนึงแล้วก็ยิงแม่งยิงแม่ง หลบได้เออเออเออ ปืนลูกซองนี่มันสะใจจริงๆฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเอออืม หัวขาด โห โอ้โหโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือ เฮ้ยยุบ มันมันมันถึกจุงเบยหลบได้ รำคาญมึงยังเลยเนี่ย อืม อ้าวว้าว อี อือหัวขาด โอเคปีนขึ้นไป หวัดดีพวก พวกพวกพวก
Blow the walkway. Contain him here.
โหอะไรเนี่ย เชดโด โคอาล่ามาร์ช โคอาล่ามาร์ช ห้าบาทอร่อยจุงเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออโอ้ยเออโอ้ยโอ้ยอีเหี้ยกูหลบไม่ถูก โอ้โห เออ เละ มึงคิดว่ากูเป็นทาซานหรือไงอีดอก อ้าวอ้าวผิดทาง ขึ้นไปฮะ สวัสดีสวัสดีเละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะละเละตุ้มเป๊ะตะละเละตุ้มเป๊ะ
Punk was gonna ruin my...
โอ้ยอ้วนไอ้อ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจใจเย็นเย็นพวกพวกพวก หืม ใจใจเย็นเย็นเออนั่นแหละลงไปอย่างนั้น เดี๋ยว ไม่ทราบว่าคุณโง่อ้าว ตกลง มันโง่หรือกูบ้าวะเนี่ย เออ มามาเจอกันหน่อย วิชากงเล็บดาบบูตึง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะดาบจะกงเล็บกันแน่ โอเคครับไปต่อ คันจมูกหนึ่งที รู้สึกคันหามแปลกๆเฮ้ยจุ๊บเอ้ย ว่าไงจ๊ะน้องสาวโอ้ย เออเออ หวัดดีหวัดดีพวก นี่น้องสาวน้องสาวเอ้ย มึงจะว่องว่องว่องอย่างกับลิงเลย อ๋อเหลืองเหลืองนี้ได้สกอร์ ลูกละสิบ กูเล่นตั้งนานกูเพิ่งรู้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ชนกันเองเป็นไงล่ะพวก อย่างนั้นแหละ <laughs> ระเบิดที่ชอบจุง นี่ นี่ มันจะมาจงมาจับอะไร ไม่กระโดดถีบกระโดดถีบก็ว่าว ไปฮะ เอาตูดของแกออกไปไม่ออกกูไม่ออกกูไม่ออกโอ้โอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆพวกเราเพื่อนกัน เราเพื่อนกันใช่ไหมล่ะ เราเพื่อนกันใช่ไหมล่ะพวก โอ้โหโอ้โหแม่งยังมีอีก ยังยังไม่หมด เออกูตายแล้วโอ้ยัง เออ เออ โอ้โหมึงเยอะจังเลยเยอะจังเลยไอ้อ้วน มีทั้งมีทั้งอ้วนทั้งพี่เบิ้มเอาพี่เบิ้มพี่เบิ้มตัวตัวแตกอะ โอ้โหลูกซองจะกำจัดพี่เบิ้มได้ หวัดดีหวัดดี สวัสดีนะเราเอง <laughs> เราเราเองพ่อ ไปแล้วสิกสิบโบสิกสิบกสิบกสิบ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 โซ่ ฝากกระเป๋าพี่ด้วย อืมอืม โอ้โหกูจะตายแล้ว มีเหล้าให้แดกไหม พี่เบิ้มพี่เบิ้มอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไอ้ข้างบนน่ากลัว อืมมันจะ นี่นี่ หวัดดีพี่เบิ้มพี่เบิ้ม เออกูตายจนได้ อืมเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ฮะตั้งสติเดี๋ยวทางนี้มีอะไร
Who the hell is that?
Who the hell is that is that ฝากโถส้วมเอาไว้ เดี๋ยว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 สิ
You're one of the good guys.
โอเคฮะไป ว่าไงพวก อ่ามึงด้อมด้อมมองๆแล้วก็โดดหายไปอย่างนั้นนะนะ ยืมโถส้วมเอาไม่ใช่อ่างอ่างล้างหน้า กว่ากูจะเดินถึง ชาติ มามาไหน สวัสดีพี่หลวงพี่หลวงใจเย็นๆโอ้โหโอ้โหใจเย็นๆใจเย็นๆดิใจใจเย็นๆไม่เป็นหรือไง เป็นวัยรุ่นต้องใจเย็นๆอ๋อไม่ใช่ใจเย็นๆใจเย็นๆผิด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  รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะพูดหยาบขึ้นทุกวัน พี่เบิ้ม สวัสดีพี่เบิ้มวางระเบิดไว้หนึ่งที อือ อืออือ เดี๋ยวใจเย็นใจยังจะเล็งปืนอีกบอกให้ใจเย็นๆมีอะไรค่อยค่อยพูดค่อยค่อยจากันหน่อยได้ไหม ค่อยค่อยจากันหน่อยได้ไหม ค่อยค่อยจากันหน่อยได้ไหม อือ โอ้ย บอกว่าค่อยๆจาค่อยค่อยๆพูดค่อยๆจากัน มาเอาโถส้วมไปอีกเอ้ยล้างอ่างล้างหน้า เฮ้ยเหล้า เห็นเหล้ามันเห็นเงินล้าน โอ้โหเซ็กโอ้โอ้โหจะพูดว่าเซ็กซี่จุงเบย เซ็กซี่ไม่ทันละ เออเออเออ เออ เออ โอ้ยโอ้ยไอ้ยี่อ้วน โอ้ยโอ้ยอ้วนพี่ตีอ้วนใจเย็นๆพี่ตีอ้วน อืม จัดการมัน อ้ออ้ออ้อ อ้อพี่ตีอ้วนอีกแล้วอ้อ เออ โอ้โห อัดตูดน้องสาวแม่งเลย โอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ โอ้โห มึงมาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน บ้านมึงเป็นนักวิ่งนักวิ่งชนยังยังจะหัวเราะโอ้โห กูไม่ไหวแล้วแดกเหล้าก่อน พี่ตีอ้วน ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากกันก็ได้ ไปฮะ เมดิ medical ฮะ เอ้านางพยาบาลก็มารักษาดิมาสู้อะไรอืมเขาให้มารักษาไม่ใช่มาสู้นางพยาบาลอ่ะพลาดพลาด โอ้โหตัวอะไรเนี่ยเฮียตกใจตัวอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีตัวตัว เออ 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 ยืมหน่อย เออเออ มามาหมุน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  หมุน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  เออ ยืมยืมไม้ดามขาหน่อย มาฮะ
Who is this guy?
อีดิสกายดิสกายอะไรล่ะ เออ เปลี่ยนยางให้พี่หน่อย เอ้ยจุบ โอ้โห มึงมากันขนาดนี้นะ มากันขนาดระเบิดยัดหน้าแม่งเออเออ ไอ้นี่วิ่งมาแต่วิ่งมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆสิครับ บอกให้ใจเย็นๆกันหน่อยเข้าใจไหม เออ โอ้ไกลมากไกลมาก ยุบพุบพี่หลวง ใจร่มๆพี่หลวงใจร่มๆบอกแล้วให้ใจร่มๆไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้เป็นศพ โอ้โหโอ้โห พี่เบิ้มพี่เบิ้มระเบิดกูหมดแล้ว พวกกูตายกับพี่เบิ้มนี่แหละกูพูดจริงๆ บอกแล้ว กูจะนั่น <laughs> กูไม่ตายกับพี่เบิ้มกูตายกับลูกกระสุน โอ้โหมันช่างโหดร้าย อะไรอย่างนี้ อย่างอย่างนี้อย่างนี้
Close the gate, call the reserves.
เออ เออ เออไม่ต้องตกตกมาก็ตาย เดี๋ยวเราต้องเก็บระเบิดไว้ใช้กับพี่เบิ้มฮะ กับไอ้อ้วนยังไม่ต้องก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ สักลูกหนึ่งก็ได้อะ เออ ลงมา หวัดดี กระโดดอย่างไกลอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างหลังอย่าพึ่ง ลงมา พี่เบิ้มมายังพี่เบิ้มมาแล้ว พี่เบิ้มหวัดดีหวัดดี เละฮะ เอ้ยพี่เบิ้มเหลืออีกตัวยังไม่ตายกูอัดตูดแม่งเลย เละ ตัวแตก เฮ้ยนี่ไงแดกเหล้าเพิ่มพลัง มีเหล้าให้แดกอีกแล้วแสดงว่ามันรู้ว่าศึกหนัก วันนี้ช่วยคน
Thank you so much.
Thank you so much ขอบคุณมากๆ
Amazing. You are a perfect match.
Who are you people? What do you want from me?
เป็นใครจะทำอะไรจากฉันไอ้ต้องการอะไรจากฉัน
I don't need anything from you. But our president needs your heart.
ต้องการหัวใจฮะต้องการหัวใจจากไอ้นี่เพราะว่ามันบอกว่า Mister President ก็คือประธานาธิบดีเนี่ยต้องการหัวใจเพราะว่า มันเป็นโรคอะไรวะ ประธานาธิบดีเป็นโรคอะไรนะ ฉากแรกๆเลยเป็นโรคหัวใจอะไรนี่แหละนะ อ้าวเปิดไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ดิ โอ้โหถ้ามึงจะยิงขนาดนี้ เออ แล้วเลเซอร์ก็มองไม่เห็น อืม โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนกูต้องมาทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมาธิฮะเดี๋ยวกูตาย โอเคหมดแล้ว จะเอาหัวใจแม่ไปทำให้ไม่ได้ ไม่ได้หัวใจแม่คืนมา พยาบาลมันก็เยอะจริงๆเลย เอออย่างกับหนังเอวีเออ เอาไป นี่ใครจะเอาหัวใจแม่งต้องผ่านศพไปก่อน แม่มันบอกว่าไม่รู้ เออพี่เบิ้มกูเกลียดพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มแม่ง พี่เบิ้มแผลเต็มตัวแล้วยังจะอืดอีก โอ้ยอือกูตายแน่นอน อืมเกือบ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  ลิฟต์คือลิฟต์ อ่าอะไรนะอ่าเอาบั๊กเหรอ
We'll need a cooler for transport.
ดูไว้ดูการ์ตูนไป มันใส่ยานอนหลับแล้วฮะตอนนี้ตอนนี้มันใส่ยานอนหลับแล้ว โอ้ย เออ เออเออ กูตาย
Who is this guy?
เออ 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 เออเออไปแล้วเอาไปไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้กูไปดีๆสิโอ้ยร้อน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  เออตายสักที ไปครับไปดวนดวนดวนโอ้โหโอ้โหร้อนร้อนแจกเหล้าเลย
Come on, come on. We have work to do. Get that cooler. Big, big month for kidneys. Ha. Weird. Last month it was lungs.
What do you do here?
Huh.
ทำอะไรที่นี่
Are you new? We sell the parts. Big business.
มันคือใครวะ
Big, big business.
Does the President Magnus know about this?
Huh. It was his idea. In fact, I hear they have some lady in the next room who's a perfect match for his bad heart. Lady with a heart.
Ah, good. The cooler here. I'll need some assistance.
เอาไปเลยหัวใจ มาแล้วฮะ Shank มาช่วยแล้ว ด็อกเตอร์กูรู้ว่ามึงเป็นหมอ มีชื่ออื่นไม่ได้ไม่ได้หรือไง ไม่ได้หรือไงคุณหมอ หวัดดีคุณหมอคุณหมอ คุณหมอเจอโอ้โหโอ้โหไม่ อ้าวปาระเบิดผิดทาง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอ หมอหมอหมอเขาไปทำร้ายคนไข้เขามีแต่รักษาคนคนไข้คนโอ้ยโอ้ย เขามีแต่รักษาคนไข้ไอ้หมอไอ้หมอโรคจิต ไอ้ ไอหมอโรคไอหมอไอหมอโรคจิต ไอหมอโรคจิต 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 มานี่เลยหมอโรคจิตนี่เอาไปหนึ่งที่ อื้ออีกทีหนึ่ง ทำไม แล้วในฉากมันตัวเหมือนตัวเหมือนจะเท่าๆกัน ทำไมพอตอนนี้มันตัวใหญ่กว่าวะ เฮ้ยมีทั้งหมอทั้งพยาบาล เอาพยาบาลอย่างเดียวได้ไหมหมอไม่เอาหมอเป็นผู้ชาย อืมอืมกูกูเริ่มรำคาญนะไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย โอ้โหโอ้ย เออ แดกเหล้าแป๊บอย่าเพิ่งขัด อย่าขัดอย่าขัดความสุข อย่ามาขัดความสุขได้ไหมคนจะกินเหล้า เออเฮ้ย เฮ้ยหลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออเกือบเกือบเกือบไปเกือบโอ้โหโดนอันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้ไม่เกือบ จะอะไรกันนักหนาหมอหมอไปเอาหัวใจคนอื่นไม่ได้ทำไมต้องมาเอาแม่กูด้วย เฮ้ยเฮ้ยหมอหมอ หมอเขาไม่ทำร้ายคนไข้ นี่เอาอาวุธไปเลยมีดหมอ เป็นไงล่ะเจอมีดหมอ เทื่อโอ้โหตัวขาดเลย ตายห่า
You have come back.
I never meant to disappoint you.
Stop, Magnus.
ฉันทิ้งคุณไม่ได้
He's behind all this. Avenge us all.
Elena?
No! No,
มันบอกว่าใครเป็นเบื้องหลังวะ
no, no.
Where can I find Magnus?
His compound is due north. Take this so we can contact you.
เฮ้ยนี่เราจะ contact กันเราจะติดต่อสื่อสารกัน มันต้องหาตามหาแมกเนส ซึ่งเป็นผู้บงการนะแมกเนสคือผู้บงการ มันต้องตามหาว่าใครเป็นผู้บงการเรื่องนี้ นะก็ไว้ต่อกัน part ที่แปดก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะระหว่างว่าใครนั้นเป็นผู้บงการเรื่องนี้เราต้องไปเจอกัน part ที่แปดแล้วครับท่านผู้ชมนะสำหรับ part นี้ต้องลากันไปก่อนไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับท่านผู้ชมแล้วสำหรับ Shank part ที่เจ็ดก็ลากันไปก่อนไปเจอกัน part ที่แปด กูจะพูดวนไปทำไมวนไปวนมาวนมาวนไปทำไมสำหรับ part นี้ลากันไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับอย่าลืมนะครับถ้าเก่งๆสนุกยาวบ๊ายบาย